ที่สถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสนค่ะ
ค่ะ
ฝ่ายปฏิบัติการวิจัย
ของมอเกษตรค่ะ
อันนี้ของมเกษตรค่ะ แต่เราอยู่ที่กำแพงแสนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ที่นำเสนอในวันนี้ก็คือว่า
ค่ะ
วัตถุประสงค์จริงๆ ก็คือว่าเราเอาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยมาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
อะฮะ
เมล็ดเสาวรสนะคะ
นี่คือเมล็ดเสาวรส
เมล็ดเสาวรสค่ะ
ค่ะ
เมล็ดเงาะนะคะ เมล็ดกระเจี๊ยบแดง อันนี้
อุ๊ยเมล็ดเงาะ
เมล็ดเงาะค่ะ
บ้านหญิงเยอะมากเลย
ค่ะ อันนี้ก็คือว่าไอเดียที่เรานำเสนอนี่ก็คือว่า น้ำมันจากเมล็ดพวกเนี้ยที่เราทิ้งๆเนี่ยค่ะ เราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าได้
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถเอามาเป็นแชมพูเป็นสบู่นะคะ อย่างสบู่เนี่ยเราก็ทำหลายเวอร์ชั่น เช่นสบู่เหลวนะคะ
อันนี้สบู่เหลวจากเมล็ดอะไรเหรอคะอาจารย์
สบู่เหลว จากทำเราทำจากน้ำมันเมล็ดกระเจี๊ยบ
นี่
ค่ะ
ค่ะนี่คือสบู่
สบู่ แล้วก็ทำเป็นลักษณะสบู่เจลอย่างนี้ก็พกพาได้ง่ายแต่จริงๆสารชำระล้าง
อ๋อ แล้วก็
soap ในภาษาอังกฤษนี่มันหมายถึงสารชำระล้าง
ค่ะ
มันสามารถใช้สระผมก็ได้นะคะใช้อาบน้ำก็ได้
อ๋อ อื
จริงๆแล้ว แต่ว่า
ม
เวลาเราทำสูตรเนี่ย ถ้าเราจะทำเป็นแชมพูเราอาจจะเพิ่มบางตัวนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำเป็นสบู่เราอาจจะไม่ใส่บางตัวอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ แต่มัน โดยพื้นฐานแล้วน้ำมันเนี่ย มันจะทำเป็นเครื่องสำอางเป็นสารชำระล้างได้หมด เพราะว่าอย่างเครื่องสำอางเนี่ยก็จะมีน้ำมันเป็นส่วนผสมอยู่แล้วในทุกๆชนิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะหนูสนใจอันเนี้ยเพราะมันกินได้
กินได้ค่ะ
มันจะอ้วนไหมคะอาจารย์
มันเป็นอันนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันเสาวรส 100%นะคะจะใส่บางส่วน
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันมันกินแล้วมันอ้วนทั้งนั้นแหละค่ะ
เหรอคะ
แต่ว่าอันนี้เราก็ใส่ น้ำมันรำข้าวซึ่งโอเคนะมันอ้วนน้อยหน่อยเนาะและน้ำมันเสาวรสซึ่งมีวิตามินอ
อืม
e สูง ในขณะที่มันอ้วนนี่มันมีอย่างอื่น
บำรุงผิววิตามินอ
มัน บำรุงผิว
ี
มีวิตามินอีมีอะไรขึ้นมาตรงนั้น
ค่ะ
งั้นกินแล้วก็ออกกำลังกาย
อาจารย์คะแล้วถ้าคุณผู้ชมอะค่ะสนใจอยากซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าอยากจะโทรมาขอคำแนะนำอยากจะทดลองใช้ต้องทำยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ตอนนี้จริงๆเราก็แจกให้ไปทดลองใช้ในงานนะคะก็มารับไปได้จะเป็นสบู่หรือแชมพูค่ะเกษตรแฟร์นี้
ค่ะ ที่งานเกษตรแฟร์
แต่ว่าถ้าต้องการจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีเวลาเตรียมตัวเอาผลิตภัณฑ์มาแสดงเนี่ยไม่มากเราไม่สามารถจะนำมาขายได้ในงาน
ค่ะ อื
ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปนะคะ
ม
เรามีที่โบชัวก็จะมี
มีเบอร์โทรนะคะ
ที่อยู่ค่ะ คือถ้ามีผู้สนใจเยอะๆ เราก็อาจจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายได้
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจขอโทรศัพท์มาหาอาจารย์ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเอาเป็นอีเมลดีกว่าไหมคะเราจะมีเวลาตอบอีเมลได้
ค่ะอีเมล ค่ะ
หรือโทรศัพท์เนี่ยบางทีอาจจะประชุมอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ งั้นขอบอกอีเมลของอาจารย์หน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
rdiswj@ku.ac.th
ค่ะ
มีปัญหาอะไรลองมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ
ใช่ค่ะเขียนถามมาได้เราก็พอเปิดเมลเจอเราก็จะตอบกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โหน่าสนใจทีเดียว
เป็นไง น่าสนใจ ใช่
เอามาทาผิวทาอะไรเงี้ยให้มันดูชุ่มชื้น
ทาผม กินก็ยังได้เลย
อ่า
ที่หญิงไปสัมภาษณ์มาหอมจริงๆนะ
ครับ
โดยเฉพาะเม็ดเสาวรสเนี่ยมันหอมเหมือนผลเสาวรสเลยพี่เตอร์
อืม อืมครับ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากถามอาจารย์ว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนต้องไปติดต่อยังไงก็ติดต่อไปที่สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
ครับ
หรือโทรไปที่ 034 351 399 อืม
นะครับผมเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับใครสนใจติดต่อไปตามเบอร์ที่บอกเลยละกันเอาละครับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า
ค่ะ อือฮึ ใช่ ค่ะจะมีเรื่องราวอะไรต้องคอยติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ